มันเกิดอะไรขึ้นหนอมินว่ามันก็เป็นปกติของความรักเนาะที่แบบมันก็เดินทางมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็สุดท้ายมันก็เดินไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็จบลงแบบมันก็จบแบบสวยงามนะ
สำหรับตัวเรา
คุยกันตอนนั้นตัดสินใจยากไหมคะมินค่ะตอนที่แบบตกลงกัน
ยากนะจริงๆจริงๆเราพยายามกันมาแบบเต็มที่แล้วแหละแล้วก็ ค่อยๆทบทวนอย่างอาทิตย์แรกที่แบบคุยกันว่าจะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย มินก็ไม่บอกใครเลยก็คืออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเป็นอาทิตย์เลยอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะก็แบบไม่อยากออกไปข้างนอกก็อยู่บ้าน <coughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็ ค่อยๆมีครอบครัวรู้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับสาเหตุหลักๆมันมาจากโควิดไม่ได้เจอกันหรือยังไงบ้างครับเกี่ยวไหม
เอออืมมันไม่มินว่าไม่เกี่ยวกับโควิดนะ
อืม
ใช่แต่ว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่า มันคนสองคนมันอาจจะแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามกันแบบเต็มที่แล้วแล้วสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็
มีการปรับจูนหรือแบบมีการพูดคุยแบบว่ากลับมาแบบลองเปลี่ยนหรือแบบทำความเข้าใจกันบ้างไหมครับว่า
มีนะมีนะคือเชื่อได้ว่าเราทำเต็มที่แล้ว
อืม
คือตั้งแต่วันแรกแบบจนถึงวันสุดท้าย5 ปีเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่าเราเต็มที่มากๆใช่
อืมเสีย
ตอนนั้นนะคะมินเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านด้วยไม่ได้ออกไปไหนแล้วมาแบบว่าความรักเราไปไม่ได้อีกเงี้ยมันมี
อืม
hurt หรือแบบอยู่ไปแล้วมันเศร้าอะไรเงี้ยไหมคะ
เสียใจ ธรรมดาเนาะเราก็มนุษย์แบบเกิดเรื่องอย่างเงี้ยมันก็เสียใจแหละช่วงแรกก็อยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ครอบครัวก็เริ่มรู้อะไรเงี้ยพี่ชายก็พาไปกินข้าวมารับไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายมินก็น่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นสามคนแรกที่รู้ค่ะ
ตอนนั้น
แล้วก็ค่อยๆดูแลกัน
อะไรที่ช่วยฮิวเราให้มันดีขึ้นในแต่ละวันคะ
มินว่าครอบครัวนะ ครอบครัวสำคัญมากเพราะมันเป็นช่วงที่เราก็แบบ คือเนาะเวลาเราแบบสูญเสียอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอ่ะเราก็ปรับตัว
ครับขออนุญาตถามอีกฝ่ายหนึ่งเขาโอเคไหมครับเขาได้มีการติดต่อหรือพูดคุยกันอยู่ไหมตอนนี้
เออ ถ้าถามอีกฝ่ายอะมินอาจจะตอบด้วยตอบแทนไม่ได้เนาะเพราะเราอันนั้นอาจจะไปถามเองแต่ว่า มินคิดว่าเราจบด้วยดีอ่ะแล้วก็ยังมีมิตรภาพที่ดีค่ะ
ทุกวันนี้ยังสามารถคุยกันพิมพ์แบบว่าอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันได้อยู่
พอเราไปบอกที่บ้าน
ยังต้องทำงานกันบางส่วน ใช่
5 ปี
เสียดายเวลาไหมหรอเออคือมินเชื่อว่าเราเต็มที่กันแล้วเนาะแต่ว่าถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้อะเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราก็น่าจะเสียดายมากกว่าถ้าเกิดว่าเรายังต้อง ไปต่อโดยที่มันไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้มัน move on ได้ 100% ยังคะมินค่ะ
จริงๆพอมีนบอกที่บ้านอ่ะที่บ้านตกใจมาเพราะว่าหลายคนก็มองว่าคนนี้แหละน่าจะ
ที่บ้านมินเหรอที่บ้านมินไม่ค่อยตกใจนะเออเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ก็พอ จะทราบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือหมายถึงว่า คือมันผ่านช่วงเวลามาแบบอย่างช้าๆคือเราไม่ได้บุ่มบ่ามอะไรเลยมันคือการทบทวนมาแล้วเป็นอย่างดีอะค่ะใช่ มินว่ามันไม่มีหรอกแต่ว่าเหมือนกับมันปกติเนาะเวลาเราเจอเพื่อนที่เรารักหรือว่าครอบครัวเราเจอแล้วแบบเราไม่ได้ยิ้มหรือไม่ได้หัวเราะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้แหละโดยเราก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ
ก็
ทุกวัน
เราไม่ได้พูด
คือเขาจับ
นี้ผ่านมา
สังเกตเรา
ใช
ว่าพฤติกรรมเราเป่ลี่ยนไป
ใช่เหมือนกับว่าคนรักกันมันก็ต้องแบบเอ้ยทำไมไม่ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วมินเรา move on ได้แบบ 100% ยังคะลูก
เออมินคิดว่ามินโอเคนะใช่ก็คือแบบเราก็ คือก็เหมือนในไอจีอ่ะเออโสดเราก็ต้องสวยโสดเราก็ต้องแซ่บโสดเราก็ต้องไม่เศร้า
เออเพราะในวันที่เราใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราโพสต์ว่าเราโสดจีบได้หลังจากนั้นไปก็ชุดว่ายน้ำเต็ม
ใช่
เต็มจอ
ไม่มีแล้วอันนั้นเป็นครั้งเดียวว่าไปเออเป็นครั้งเดียว
เต็มไหมคะ ใบสมัครเข้ามาเต็มไหมคะพอโพสต์ไป
ยังไม่มีนะเพราะว่าหลังจากคือมินคิดว่าคนไม่แน่ใจเยอะก่อนหน้านี้มันก็เหมือนที่ทุกคนทราบอะว่ามันแน่จริงไม่จริงอะไรยังไงน่าจะเป็นเพื่อนๆสนิทอะไดเรกมามากกว่าว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นช็อกอะ แล้วเราก็ไม่ตอบเราก็ส่งหัวใจไปหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่พูดกับใครเลยค่ะไม่ใช่แค่แบบกับสื่อหรืออะไรเงี้ยนะคนสนิทก็ไม่ค่อยทราบ
มันตัดสินใจนานไหมครับที่บอกว่าตัวเองโสดอะไรอย่างเงี้ยจากที่ไปออกรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เปิดใจให้คนอื่น
ค่ะ
ว่าแบบตัดสินใจนานไหม
อะไรนะคะโทษที ตัดสินใจนานไหมหรอคือไม่นานนะวันนั้นมันก็เรียลมากอะคือออกรายการThe Driver ใช่ไหมวันนั้นแล้วมันก็เขาถามเราก็เราก็คิดว่ามันนานพอสมควรแล้วที่เราจะออกจากจุดที่เราพูดได้อะ
จะต้องพูด อืม
จริงๆมันไม่ใช่ความลับนะแต่เรารู้สึกว่าเคยเป็นไหมเวลาที่แบบเรายังไม่พร้อมจะพูดอะเพราะเราไม่รู้ว่าเราไหวแค่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่เคยค่ะยังไม่เคยมีแฟนเลย
แสดงว่า
อ๋อไม่เคยมีแฟนเลยเหรออ๋อหนักเลย่เนี่ย
ใช
มีไอ้รักครั้งต่อไปมันจะต้องมองแค่ไหนมองถึงอนาคตเลยไหมว่าจะต้องคนนี้แหละจะต้องแต่งงานหรือว่ายังไงมันต้องมี
เดี๋ยวก็เราอยู่กับปัจจุบันก่อนไหม
passion กัน
<laughs> คือเอาตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่ารักครั้งต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวอยู่เพื่อนมีความสุขสวยๆถ่ายรูปลง IG พอแล้ว
ความรักสำหรับมิว มินก็คือ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ความรักสำหรับมินเองก็คือเวลาจะไม่ค่อยข้อจำกัดแล้วใช่ไหมถ้าสมมติอนาคตเราไปเจอคนที่ใช่ก็คือจะไม่แบบอะไรแล้วก็คือถ้าใช่ก็คือใช่เลยเปิดตัวเลยหรือว่าต้องรอ
กูไม่ทันนี่ดอกไม่ทัน
ไม่ต้องรออะไรเลยนะคือมินว่าถ้าเราเจออะไรที่ใช่อ่ะมันไม่ต้องใช้เวลาหรอก รักไม่ต้องการเวลาไงคะ
ตอนนี้เปิดใจให้คนใหม่แล้วเปล่า
ยังค่ะตอนนี้ก็คือเนี่ยอยู่กับเพื่อนอยู่ผู้จัดการอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ return หรือเปล่ามีคนถาม
อุ๊ย
ไม่เห็นเหรอ
โอกาสมันจะมีไหมครับ
แสดงว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
ไม่ได้ค่ะใช่มินว่า มันสุดละ
อ๋อ
คือมันผ่านการทบทวนตกผลึกพยายาม หยุดเบรกแล้วพยายามเบรกแล้วพยายามจนแบบ คือนับครั้งไม่ได้อะไม่ใช่
ก็คือทำดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วค่ะใช่
ฝากถึงแฟนๆสุดท้ายฝากถึงแฟนๆเลยเขาเป็นห่วงเราไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วงหน่อย
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วงนะคะก็ตอนนี้โอเคแล้วนะคะแล้วก็ move on สวยๆนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ
โสดจีบได้ใช่ไหมคะ
อ่ะคำถามสุดท้าย
ย้อนไปถาม
ฮะ
พี่โอ๊ตปราโมทจีบเหรอ
โสดจีบได้ใช่ไหมคะ
โสดจีบได้ค่ะ
แล้วพี่โอ๊ตปราโมทจีบไหม
พี่โอ๊ตปราโมทจีบหรือเปล่า
อะไรนะ
ที่เราไปออกรายการแล้วเราเปิดทางบอกว่าเราชอบคนตลกอะไรอย่างเงี้ยเราก็หลายๆคนก็เห็นว่าพี่โอ๊ตเป็นเมนแซวบอกว่าพี่โอ๊ตจีบ
พี่โอ๊ ตมาจีบอะไรอย่างงี้
โอ้ไม่ข่าวพี่โอ๊ตเนี่ยเป็นอะไรที่ตลกมากนะคืออย่าไปนี่มากสงสารพี่โอ๊ต
เรา
คือพี่โอ๊ตโดนคอมเมนต์โจมตีจนแบบสงสารเลยอ่ะDM มาแล้วบอกพี่โอ๊ตไม่ต้องคิดมากนะอะไรเงี้ยใช่คือเราเจอกันในรายการแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรต่อค่ะใช่เราก็เป็นพี่น้องที่ดีในวงการต่อกัน
เออไม่ได้มีท่าทางจีบอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่โอ๊ตไม่ได้จีบเลยพี่โอ๊ตแบบ gentleman มากเขา
เป็นเพราะมีนพูดบอกว่าชอบคนตลกหรือเปล่าคนก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่โอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาจีบเออ
โฟกัสไปที่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่คือในรายการอ่ะมันพูดกันขำๆมันไม่มีอะไรซีเรียสไงแต่พอมันเอามาแยกประโยคอ่ะมันเลยกลายเป็นแบบประเด็นขึ้นมาแล้วพี่โอ๊ตก็แบบโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยสงสารมาก
แล้วอย่างนี้อนาคตพี่โอ๊ตมีสิทธิ์ไหมคะ
เอาเป็นว่า
อ่ะหรือว่าตลกอย่างพี่โอ๊ตโอเคไหม
เออ
หา เขาต้องจีบเราก่อนไหม
ถ้าเขาจีบอะมีสิทธิ์ไหมล่ะ
ก็คือตอนนี้โสดอ่ะ
เออ
ฮะยังโสดโสดอยู่ที่นี่
เออร้องไปเลย
ร้องเพลงใส่ร้องเพลงใส่
อ่ะโอเค